งัง้ัอหแต่อย่าทำให้โครงการขนาดใหญ่ที่เราเริ่มไปแล้วกำลนดยุ่ายไปแล้วเนี่ยมันพ <deal> ังพีินาไปด้วย ให้ดีดีกว่านะฮะเพราะต่อไปก็ไม่คนหนมีคนฟังหัวเราะกันอยู่พอแล้วครับขอบคุณครับเรื่องของการอภิปรายไม่มใจนะครับผมได้เคยอธิบายเชิงสังเกตไว้แล้วว่าทนะําอายรัฐบาลเบรกริย,รยุท์ไม่ได้นะก็คงอย่างที่เห็นทําไม่ได้หรอกเพราะว่าอะไรหนึ่งฝ่ายค้านไม่มีการบ้านนะครับฝ่ายค้านไม่มีการบ้านที่แบบมันมีประเด็นเด็ดนะผมใช้คำว่าประเด็นเด็ดนะแล้วก็ประเด็นที่จะสามารถอภิปรายรัฐบาลล้ม นะครับก็มาพูดเรื่องบ่อนคาสิโนซึ่งสมบัิก็ปราบไปแล้วมาพูดเรื่องหน้ากากก็จับไปแล้วนะครับสำหรับผู้กระทำความผิดในผู้เรื่องอไระบ่อนคาสิโ bon นบ่อนการพนันที่เหลือก็ไปอาคาดบ้านร้ายดูหมิ่นเหยียดหยามสถาบันพระมหากษัตริย์ปรากฏว่าก็มีกลุ่มคนไปชุมนุมประท้วงต่อต้านนะครับในพฤติกรรมที่ดูหมิ่นสถาบันพระมหากษัตริย์แล้วก็สุดท้ายปลายทางของมันนะเห็นชัดเจนเลยถูกแจ้งความในคดีหมด สวัสดีครับมาพบก,กับผมเทอดศักดิ์จิมกินวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง y o u t u b e รับชมจากนอกในประเทศวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจโป๊ะแตกเรื่องของวัคซีนโควิด -19 เรื่องของหน้ากากนะครับเรื่องของบ่อนการพนันเป็นประเด็นที่ใช้ในการอภิปรายไม่ไว้ไไว,วางใจสุดท้ายโดนจับเรียบ เบอกเังคับยไยไินมาเส้นอยู่ทัร์เห็อจอได้กมามด่ปิ้แกเรื่องเนรื่องเหยก็ม่วไปใช่ไ้ยมไม่ต้องหน้าี่นะแล้วเอาขี้มาให้น้องคนแรกคนแรกคนแรกัผม่ยน อาจจะฉีดแล้วนะเยอะไปกระเบมนแต่ว่าไม่แน่ใจไม่แน่ใจว่าที่นั้นของบริษัทอะไรรวมนะครับเราก็ยังจะยืนยันในความเข้มข้นแล้วก็ความเข้มแข็งของการอภิปรายหาหลักฐานหาเหตุผลมาอภิปรายตามยติที่ได้ขอไว้ถึงแม้ว่าจะเข้มข้นแล้วก็เข้มแข็งแต่ในขณะเดียวกันเราก็จะอภิปรายอย่างมีวุฒิภาวะยึดตามยติ ยึดตามข้อบังคับยึดตามรัฐธรรมนูญในการอภิปราย mm hmm. ก็ได้ให้กําลังใจผู้ที่ได้อภิปรายไปแล้วแล้วก็ผู้ที่กําลังจะอภิปรายในวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้ว่าทางพรรคก็ยังจะยืนยันที่จะให้กําลังใจแล้วก็ขอให้มีสมาธิขออย่าให้วันไหวอย่าให้หลงกลของการในการที่จะมีการประท้วงหรือการเสียดสีซึ่งในที่ผ่านมาเนี่ยผมก็คิดว่าสสอของพรรคทำได้ดีอย่างคุณวิโรจน์เนี่ยพอโดนยั่วโมโห ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของส่วนตัวหรือในเรื่องของการกล่าวหาในระหว่างอภิรายเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าสอสอวิโรจน์ไม่ได้โต้อตอบทั้งด้านเรื่องพวกนั้นเลยก็ออยังจะยึดอยู่ในเรื่องเกี่ยวกับผลประโยชน์ของชาติผลประโยชน์ของประชาชนเรื่องเกี่ยวกับวัคซีนเป็นต้นนะครับในอีกมุมนึงเนี่ยนอกจากจะท่านนายกจะตอบไม่ค่อยตรงคาถามกับสิ่งที่เราพยายามจะพูดไปในวันแรกก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับทุจริตเรื่องเกี่ยวกับการเอื้อในทุน เรื่องเกี่ยวกับการใช้นิติรัฐนิติธรรมไปช่วยควกครองของตนเองเมื่อวานก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการบริหารล้มเหลวไม่ว่าจะในเรื่องของวัคซีนในเรื่องของแรงงานในเรื่องของการลงทุนในเรื่องของเศรษฐกิจประมาณส0คนก็จะพิพาอยู่สองคนมีนายกด้วยไหมคะไม่ทราบโอ้ไหวสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสร็จก่อนต้องเตรียมซีเลยหรอคะก็เรามีข้อมูลทุกกระทรวงเพียงแต่ว่าเรามีเวลาน้อย เจะถามว่าตอบตรงไม่ตรงผมตอบด้วยหลักการนะหลักการกว้างๆหลักการใหญ่ๆถ้ามีรายละเอียดออกมาก็เดี๋ยวเชื people s people s ่อกันเพราะคนใหญ่เองนะจะยกเช่นนั้นคือกายกมีข้อมูลหมดอยูแล้วแหละจะมาครั้งต่อไปก็ไม่เกิดประโยชน์ทางมีอะไรที่ถือว่าเป็นข้อมูลใหม่ในครอบครันี่เลยนี่เลยใช่ไหมคะันี่มีเลยนะไม่มีจากที่เคยมีข้มูามาก่อนเลยวันนี้สารรัฐมนูลได้มีคําสั่ง รับคำร้องของท่านไพรูนิติตวันและท่านสมชายสแสวงตการเพื่อรับไว้พิจารณาแล้วในขณะเดียวกันก็ให้ทั้งอาจารย์บวงวรสักอาจารย์มีชัยรุชุพันธ์แล้วก็อาจารย์อีกท่านหนึ่งให้ส่งเอกสารภายในวันที่3มีนาคมและวันที่4มีนาคมทางสารํามนูนจะ มีการเริ่มต้นในการพิจารณาถามว่าในส่วนตรงนี้ทางรัฐสภาจะหยุดไหมจะดําเนินการต่อไปไหมในวันที่ยี่สิบสี่ยี่หาผมเรียนยนี้เลยนะครับว่าทุกอย่างยังเดินกันตามลายอยู่เพราะสารรัฐมนุนไม่ได้มีคําสั่งออกมาให้ยุติหรือให้ดําเนินการอย่างหนึ่งอย่างใดเพราะฉะนั้นเราก็ถือว่าเราขอดําเนินการต่อไป สมมุติว่าเราเสร็จวันที่25กุมภาพันธ์ก็เป็นหน้านที่ของทางรัสภาพร้อมกับในส่วนของผมเองที่จะต้องประสานไปยังรัฐบาลเพื่อขออนุญาตเปิดสมัยวิสามัญซึ่งเราต้องได้แน่นอนก่อนก็คือในช่วง24หรือ25ว่าในส่วนของการแก้ไขรัฐมนู ที่เราทําไปดาเนินการไปนั้นเนี่ยเสร็จสิ้นหรือไม่ถ้าเสร็จสิ้นเราก็ขอเปิดวิสามาันแต่อย่าทําให้โครงการขนาดใหญ่ที่เราด้เริ่มไปแล้วกําหนดยุทธาสไปแล้วเนี่ยมันพังพินาไปด้วยผมคงตอบแค่นี้ดีกว่านะฮะเพราะต่อไปก็ไม่ค่อยมีคนฟังหัวเราะกันอยู่

เับครช่นสังเกตนายกรัฐมนตรีเมื่อช่วงเช้าดิฉันดูท่านดูซูปซีดซูปเซียวลงไปนะคะแขนขาท่านยาวขึ้นไม่ทราบว่าท่านไปโหนอะไรมาเยอะแยะมากมายหรือเปล่าแต่ประเด็นสําคัญก็คือผมขอขอบคุณนะท่านสังเกตว่าผมตัวผอมลงสูงขึ้นในทําองเนี่ยนะก็แสดงว่าท่านก็ห่วงใยผมอยู่เหมือนกันแหละนะสุขภาพผมขอบคุณนะครับผมก็ห่วงท่านเหมือนกันเพราะ รู้สึกว่าตัวท่านก็เตี้ยลงทุกวันทุกวันเพราะว่าท่านก็ไปหลบอยู่หลังวอบทุกวันทุกวันอยู่เหมือนกันแล้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับเราคงเห็น <c oughs> นะครับประกอบมูลที่มีการอภิปรายว่างใจหลายประเด็นฮะเป็นข่าวปลอมหรือเฟกนิวนะครับแล้วก็มีการแจ้งความคดีทางกระทรวงสาธารณสุขก็มีการออกแถลงการเรื่องการอภิปรายโดยเฉพาะเรื่องของวัคซีนโควิด -19 นะครับว่าไม่เป็นเรื่องจริงนะครับส่วนสสที่เอาไปพิปรายก็ยอมรับอ้างว่าทุกอย่างผิดพลาดนะครับแล้วก็นําข้อมูลบอกว่าขอบคุณกระทรวงสาธารณสุขที่ให้ข้อมูลเพิ่มเติมทางกระทรวงสาธารณสุขก็ปฏิเสธในสิ่งที่เขาเข้าไปอภิปรายในขณะที่สสเจยบนะฮะที่ก็ไปอภิปรายพลเอกประยุทธ์ในฐานะนานยกรัฐมนตรีแล้วก็โดนตอบโต้กันไปมาอย่างที่เห็นสิ่งที่ตามมาคืออะไรนะฮะก็มีการโพสต์ข้อความดูหมิ่นเหยียดย้ม ะคบอากาศบัดร้ายสถาบันแลมโบก็ไปแจ้งความคดีตามกฎหมายนะครับแล้วก็ที่สําคัญไ็้คือมอบตอนนี้ก็กําลังเดินเท้าเข้ามาอาโนนนำพาอยู่ในคุกก็ยังโพูดข้อความพารนาเพิ่ไปเรื่อยๆนะครับสถานการณ์โดยรวมตอนนี้ในเชิงงานวิเกห์นะฮะก็มองได้เลยมันยังไม่สามารถทำอะไรได้ไม่ว่าเรื่องจะเป็นเรื่องหน้ากาก นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้ากากที่อ้างว่ามีการสุริตก็เป็นข้อมูลเก่าซึ่งก็มีการขวาล้างก็เหมือนคดีไปแล้วนะฝ่ายค้านทํากันบ้านไม่ค่อยดีอะไรนะสําหรับในเชิงงานวิเคราะห์ขนาดนี้นะทุกอย่างโดนรัาบาลตอบโต้ตตไปหงายเงิบไปฏิละชันช้นทีิะชัน้นทีิะชั้นพเชิงงานสังเคราะห์ ผมได้เรียนหุ้นส่วนไปแล้วนะหลักก็คือในช่วงการพิปายไม่างใจเนี่ยนะครับก็จะมีการชุมนุมนอกสภาและในสภานอกสภา,าก็มีการเดินเข้าไปในก,กรุงเทพมหานครก็นําโดยไผ่าดาวดินนะครับไปลุ้นเรื่องของจะถูกถอนประกันตัวไปรอบหนึ่งแล้วนะน,น,นี่ก็ยังคงเดินเข้าไปแกนนาคนอื่นนะก็บอกว่าจะจัดชุมนุมประท้วงอภิปรายนอกสภา,าแต่ดูท่าจะลาบากนะครับมอบที่อยู่หน้าสภาหน้ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นะครับที่จะไปชุมนุมหน้าสภาผู้แทนราษฎรนะฮะก็รัฐบาลก็ให้ธรรมนัตพมเผ่าเข้าไปทาการเคลียร์นะโดยเฉพาะมอบปางกลอยบางลอยบางกลอยนะฮะซึ่งเป็นชาวเขาเนี่ยแล้วก็กลุ่มสมสชาชิกคนจนก็ให้ไปทําการเคลียร์ก่อนที่จะไปล้อมสภาผู้แทนราษฎรในขณะที่สภาผู้แทนราษฎรก็บอกว่าเตรียมพร้อมเรียบร้อยที่จะไปการรับมือที่มอบที่จะไปล้อมนะครับในฝั่งของทักษิณยิ่งรักนะครับหลังจากที่ ปรากฏว่าทักษิณก็มาโพสต์รูปตัวเองออกกำลังกายพร้อมรบพร้อมสู้จากนั้นก็มาแสดงวิสัยทัศนะครับเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจว่าถ้าแก้ตํานูนนะฮะจะทําให้เศรษฐกิจดีขึ้นเกี่ยวข้องกับเรื่องปากท้องเป็นวัฒกรรมเดิมกลยุทธ์เดิมที่ทักษิณทํามาจากนั้นยิ่งลากก็นะฮะโพสต์ข้อความอีกเรื่องของเศรษฐกิจต่อมาก็บอกว่าได้ฉีดวัคซีนที่ดูไบไป,ไปม,ามาก็ตอบโต้ว่าทําไม ยิ่งลักได้ฉีดวัคซีนก่อนคนไทยยังไม่ได้ฉีดนะฮะและโดยส่วนใหญ่คนที่ได้ฉีดในดูไบก็เป็นคนที่มีฐานะทางการเงินความทัดเทียมเสมอภาคมันก็ไม่เกิดขึ้นในเชิงงานสังาะห์นะครับเรื่องของการอภิปรายมั่งใจนะครับผมได้เคยอธิบายเชิงสังเคราะห์ไว้แล้วว่าทนะําอายรัฐบาลบริเรี่ยมยุทธ์ไม่ได้นะะก็คงอย่างที่เห็นทําไม่ได้หรอกเพราะว่าอะไรหนึ่งฝ่ายค้านไม่มีการบ้านนะครับฝ่ายค้านไม่มีการบ้านที่แบบมันมีประเด็นเด็ดอะ นะผมเชื่อเขาว่าประเด็นเด็ดนะแล้วก็ประเด็นที่จะสามารถอภิปรายรัฐบาลลงนะครับก็มาพูดเรื่องบ่อนคาสิโนซึ่งทัฐบาลก็ปราบไปแล้วมาพูดเรื่องหน้ากากก็จับไปแล้วนะครับสาหรับผู้กระทําความผิดในผู้เรื่องรายอ่ะบ่อนคาสิโนบ่อนการพนันที่เหลือก็ไปอาคาดบ้านร้ายดูหมิ่นเหยียดหยามสถาบันพระมหากษัตริย์ปรากฏว่าก็มีกลุ่มคนไปชุมนุมประท้วงต่อต้านนะครับในพฤติกรรมที่ดูหมิ่นสถาบันพระมหากษัตริย์แล้วก็สุดท้าย ปลายทางของมันนะเห็นชัดเจนเลยถูกแจ้งความในคดีหมดนะผู้นําฝ่ายค้านคนนึงก็ปรากฏว่าถูกกำนงสุเทพเตื้กสุบรรน,นะก็แจ้งความในคดีตามกฎหมายนะส่วนเด็กของธนาธรสองคนนะคนนึงก็เจ็บเนี่ยนะะที่อยู่เบื้องหลังมอบตอนนี้ที่สนับสนุนมอบมาอยู่เบื้องหลังก็อยู่เบืออเบ้องหน้าสนับสนุนมอบปรากฏว่าก็โดนมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะงานเนี้ยเหนื่อยนะครับงานเนี้ยเหนื่อยนะ เพราะว่าเวลาพูดในสภาเนี่ยต้องยอมรับนะสื่อมวลชนแล้วก็คนทั่วไปบอกเรียกพวกคนพวกนี้ว่าดาวสภามันมีดาวสองอันนะดาวรุ่งกับดาวดับตอนนี้อยู่ในสถานที่เรียกว่าน่าจะเป็นดาวดับมากกว่าเพราะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายต้องดูว่าอีกคนหนึ่งที่ให้ข้อมูลข่าวสารที่เป็นเท็จนั้นจะโดนแจ้งความหนึ่งคดีหรือไมนะ่การเมืองคือการแสวงหาอำนาจนะครับนะักการเมืองคือนักแสวงหาอำนาจอำนาจที่ยิ่งใหญ่คืออำนาจการปกครองประเทศ ประชาชนจึงต้องรู้จักนักการเมืองและพรรคการเมืองอย่างลึกซึ้งก่อนจะมอบอำนาจให้กับนักการเมืองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทสก์กิมกิจวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะในรอบปีพุทธศักราช2563นี้ มีเรื่องราวมากมายที่ทำให้ความรู้สึกคนไทยอับเฉาเหนื่อยล้าเริ่มต้นของปีมาก็เจอพิษโรคระบาดโควิด -19 ตามด้วยปัญหาเศรษฐกิจโลกหยุดชะงักและถูกซ้ำเติมด้วยการประท้วงที่มุ่งเป้าหมายมายังสถาบันพระมหากษัตริย์ซ้ำเติมอย่างต่อเนื่องและเป็นระบบต้องขอขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นขอบคุณกลุ่มประท้วงที่หยับคายด่าทอทำให้รู้ว่าความเมตตาความอดกลันน้นนั้นมีค่า ขอบคุณการชูนิ้วการขับไล่ทำให้การไหวและการกราบมีเอกลักษณ์โดดเด่นขึ้นมาขอบคุณการบิดเบือนประวัติการใส่ร้ายกริย์ทุกราชการทำให้มีคนมากมายค้นหาความจริงมาเปิดเผยชีย้แจงกันตลอดเวลาขอบคุณสื่อมวลชนที่มุ่งขายข่าวปลุกปัน่นทำให้สื่อดีๆมีความหมายในทันทีขอบคุณกลุ่มอวตารที่ไปด่านในเพจของคนอื่นๆที่เห็นต่างให้เกิดความกลัว ทำให้มีคนกล้าเริ่มปรากฏตัวช่วยกันขอบคุณกลุ่มที่เรียกตัวเองว่าอนาคตซึ่งคิดโค่นฟ้าพลิกดินทำให้กลุ่มเดรวรวมใจเป็นหนึ่งขอบคุณกลุ่มประท้วงที่ไม่เคยถือธงไทยทำให้หัวใจคนไทยต้องมัดใจรวมกันขอบคุณสิ่งต่างๆที่ทําให้คนไทยกลัวจนต้องกล้าที่ออกมาประชิญหน้าทะเลที่เงียบสงบจะไม่พบรักเดินเรือที่กล้าหาญ ขอบคุณคำจับจ้วงทำให้เกิดความจงรักนักแน่นขึ้นขอบคุณเสียงทรงพระเจริญทุกๆเสียง เมืองเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นชีวิตจิตใจของคนไทยเป็นถิ่นที่อยู่ที่อาศัยเป็นรมโพร,รมใสของเรา ชาติบ้านเมืองเป็นสิ่งประเสริฐเป็นทินที่คนไทยถือกำเนิดลำเนาเราต้องรักษาชาติของเราด้วยจงรักและพักดีต้อง กันเชิดชูชาตพัฒนารักษาชาติให้มีศักดิ์ศรีกูได้ทรยศต่อชาติคนอัปรีจงสิน้นชีวต พระสยามเทวาธิราชโปรดปกป้องคนรักชาติทุกสมัยผู้ใดคิดไม่ดีจันไรขอจงพินัดไปใน ชาติบาทเมืองเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นชีวิตจิตใจของคนไทยเป็นถิ่นที่อยู่เ่ีายใสเป็นรมโพรมใสของเรา ชาติบ้านเมืองเป็นสิ่งประเสริฐเป็นทินที่คนไทยถือกำเนิดลำเนาเราต้องรักษาชาติของเราด้วยจงรักและพักดี กันเชิดทูชาพัฒนารักษาชาติให้มีศักดิ์ศรีผู้ได้ทรยศต่อชาติคนอภรียตงสิน้นชีวิต สยามเทวาทิราโปรดปกป้องคนรักชาติทุกสมัยผู้ใดคิดไม่ดีจันไรขอจงพินาศไปในพริบตา